กราบสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องชนที่ราสุโคอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดที่เปิดกล่องจุ่มมาทั้ง ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะ เพราะว่าบางตัวที่พี่เปิดมาก็ไม่มีการ์ดไม่ใช่ทุกตัวนะโอเค รีวิวกันเอาเล็กไปใหญ่นะคะ นี่อันแรกก็จะเป็นหมีเนยตรงปกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ของญี่ปุ่นหรือจีนไม่รู้อ่านว่าออก หรือเกาหลีบฮูและ มาต่อไปก็เป็นช้างนะคะ ช้างแต่พี่ นี่ช้างแต่ที่จริงพี่ได้กระต่าย วัดอะไรมาก วัดมาก วัดอีดิท อ่ะ ไม่รีรอต่อไป โครมีก็มาจ้า คีบตุ๊กตา คีบตุ๊กตาของจริงคีบยากยาก เปิดกล่องจุ่มซะเลย ยากดีนะ กล่องสุ่มซะเลย มาต่อไปนะ ใกล้จะตัวรับตัวแลแล้วสินะ ไม่ใช่ตัวสีเขียว นี่ต่อไปก็จะเป็นสกอร์แพนด้านะคะ นี่ น่ารักมาก ต่อไปเลย ไปอย่างเร็วๆเลย นี่ต่อไปก็จะเป็น <laughs> ทุกคนรู้จักไหมว่ามันคืออะไร ให้ทาย บอกให้ว่าตอนนี้ราคาแรงมาก เกือบจะเท่าลาบูบูแล้วไม่เกือบแล้วน่าจะเกินไปแล้วตอนนี้ให้ทาย มันคือ Baby TV 3นะคะ พี่ได้เป็นตากิ้งไดโนเสาร์นะ แต่ไม่ใช่กิ้ง360องศานะ กิ้งซ้ายขวา มากล่องตัวต่อไปเลย คิมมอน คิมมอนก็มาเปิดเนี่ย คิมมอนนะคะ เป็น V2 ไปอย่างไวๆเลย ไม่พูดเยอะ อย่างสุดท้าย คือตำตะลำตำตะลำ อยากจะเปิดใจ
เห็นไหม
อะไร
ทำอะไร
นี่อันสุดท้ายก็จะเป็น
ทำไมใครเป็นพี่ยังมาอยู่นี่อ่ะ
บ๊ายบาย